ต้อนรับเข้าสู่การเดินทางพักผ่อนสุดสัปดาห์ ในมาเก๊าเมืองแห่งสีสันวัฒนธรรมและความบันเทิงเต็มรูปแบบไปกับ The Bucket List ครับ มีคนถามผมมาเยอะนะครับว่าถ้ามีเวลาน้อยสัก สาม วัน สอง คืนจะไปที่ไหนดี ผมว่ามาเก๊าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมต้องติดตามกัน สาม ตอนต่อจากนี้ใน The Bucket List แล้วคุณจะหลงรักมาเก๊าเหมือนกับผมครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ
ตอนเราเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของ The Bucket List นะครับ คราวนี้เราพาไปใกล้หน่อยนะฮะที่มาเก๊านั่นเองครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของทริปนี้นะครับ ได้แก่ เค ที ซี นะครับ การท่องเที่ยวมาเก๊าแล้วก็ Air มาเก๊านั่นเองนะครับ เราเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมไม่ได้ไปมาเป็น สิบ ปีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้มาเก๊าเขาไปถึงไหนแล้วเขาอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ แล้ว เค ที ซี ครับเขามีนี่ของมาต้อนรับพวกเรานะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่มาเก๊าตลอด สาม วัน สอง คืนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้ใน The Bucket List นะครับ เกต ดี หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแอร์มาเก๊าจะ service เป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะฮะ ไปตามมาดูกันเลย
เดินทางสู่มาเก๊าทั้งทีครับก็ต้องไปกับสายการบินแอร์มาเก๊าครับสายการบินประจำชาตินะครับที่มี flight บินตรงจากกรุงเทพสู่มาเก๊าวันละสาม flight ครับทั้งเช้าบ่ายแล้วก็ค่ำนะครับเริ่มตั้งแต่ สิบโมงสามสิบห้า บ่าย สามยี่สิบ แล้วก็ สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับใช้เวลา สองชั่วโมงสี่สิบห้า นาที เราก็มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติมาเก๊าแล้วล่ะครับ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงมาเก๊าแล้วเรียบร้อยนะฮะโดยสายการบินแอร์มาเก๊านั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ city tour กันนะฮะอ่าบอกแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้างที่มาเก๊าครับ แล้วตอนนี้นะครับเราออกมาจากสนามบินมาเก๊าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็รถโรงแรมมารับเราแล้วนะฮะก็จะเป็นเอาผ่าสองคันแบบนี้นะครับแบบไปแบบ วี ไอ พี ฮะเพราะปกตินี่เราจะไปแบบ ไปแบบ เอฟ ไอ ที ใช่ไหมวันนี้ไปแบบ วี ไอ พี ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงแรมที่เราพักในคืนนี้นะครับบอร์ดเวย์มาเก๊าจะหรูหราขนาดไหนเดี๋ยวไปตามไปชมกันครับไป ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่มาเก๊าแล้วเรียบร้อยนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะฮะในการใช้จ่ายนะต่างๆนะครับในการหาทางไปนะฮะผมก็เลือกใช้บริการของ NiHao eSIM นะครับซึ่งผมเปิดมาจากเมืองไทยแล้วนะง่ายมากๆเลยนะแค่มาตรงนี้แล้วคุณเปิด Data Roaming ปุ๊บนะครับเชื่อมต่อสัญญาณติดพอดีนะฮะเนี่ย ห้าจี ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ และเน็ตที่นี่แรงมากๆเลยนะครับก็ใช้ได้ทั้งเมืองจีนนะครับแล้วก็ที่ต่างๆในทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เป็น Unlimited ด้วยนะครับก็สามารถมาใช้บริการกันได้ครับกับ NiHao eSIM นั่นเอง ได้มาแล้วครับหนินเห่าครับหนินเห่านะฮะ แปลว่าฮัลโหลนั่นเองครับนี่การ์ดโรงแรมนะครับเขาก็เอามาให้เราที่รถเลยนะครับนี่นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาที่บอร์ดเวย์มาเก๊าครับโรงแรมที่เราจะพักหนึ่งคืนนะครับแต่เราจะมีเด็ดๆอีกหนึ่งโรงแรมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราเราไปดูในห้องว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับห้องเจ็ดสองสามนะครับ อ่าโหอันนี้เป็นวิว อ่าเป็นเมืองใหม่นะครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเตียงแบบ king size ครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาแปลกอย่างหนึ่งครับคือเขาจะเป็นเตียง king size นะครับเป็น standard เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับมีที่โต๊ะทำงานนะครับมาดูห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงปึ๊บ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับนี่แล้วก็มี shower ตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งห้องนะครับที่ผมชอบมากๆนะฮะก็เป็นห้องที่แบบขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็เตียงเนี่ยนุ่มมากๆครับก็เหมาะกับการพักผ่อนนะครับในเมืองแบบนี้นะครับนั่นก็คือที่บอร์ดเวย์มาเก๊านั่นเองครับ เราก็มาถึงโรงแรมของเราหน้าโรงแรมนะครับนี่คือบอร์ดเวย์มาเก๊านะครับแล้วก็โปรแกรมต่อไปของเราก็คือการไป city tour นะครับโดยรถเปิดประทุนแบบนี้โอ้โห หรูหราไฮโซมากๆนะครับก็จะเป็นการ city tour ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะครับก็สามารถจองมาได้นะครับผ่าน เค ที ซี World Travel Service นะครับเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเริ่มต้นนะครับก็จะได้ตั๋วเครื่องบินได้ที่พักนะครับได้ city tour ได้อะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมผมจะพาคุณไปดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้อยากไปดูเมืองมาเก๊าแล้วครับว่าไม่ได้มาสิบปีเนี่ยจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนตามมาครับ
ตอนนี้รถบัสเปิดประทุนของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อกันใน The Bucketlist ครับ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บน City Tour นะครับเมืองมาเก๊านะฮะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับเราจะเดินทางไปที่คาบสมุทรมาเก๊านะครับซึ่งมาเก๊าเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเกาะนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นคาบสมุทรนะครับซึ่งเขาจะแบ่งกันอยู่สามส่วนครับก็คือคาบสมุทรมาเก๊าโคโนอานนะครับแล้วก็ ไทป้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไทปานะครับเพราะเขามีการรวมกันสองสองส่วนนะครับเรียกว่าโคไทยนะฮะก็คือโคโนอานกับไทป้านะครับก็รวมกันเรียกว่าโคไทยนะครับเราจะไปดูแต่ละส่วนนะครับตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราแวะให้ดูนะครับแวะให้ดูไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอันนี้เราเหมารถแล้วเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหบรรยากาศดีครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอากาศในประมาณยี่สิบเจ็ดองศานะครับแต่ก็ลมเย็นนะฮะสบายมากเลยครับปกติถ้าคุณมาเองนะครับก็คือคนละสองร้อยนะครับ เอ็ม โอ พี นะครับก็สามารถขึ้น Hop on Hop off ได้แต่ละจุดสำคัญไม่ว่าจะเป็นพวกเซนาโดสแควร์หรืออะไรประมาณนี้นะฮะก็สี่สิบห้านาทีจะมาหนึ่งคันนะครับก็คือจะนั่งได้เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับก็อยากลงจุดไหนก็ขึ้นรอขึ้นได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถเที่ยวได้หลายๆจุดนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ ก็สามารถเป็นวิธีการท่องเที่ยวมาเก๊าได้แบบว่าชิลๆเลยนะครับไม่ต้องพึ่งแท็กซี่เลยถ้าคุณวางแผนดีๆนะผมว่าประหยัดมากๆเลยนะครับแล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วย ด้านข้างของผมนะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้ารางเบานะครับ ซึ่งเดินทางในรอบเกาะมาเก๊านั่นเองนะครับ แล้วด้านตรงข้ามที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะฮะก็คือจะเป็นฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
ฝั่งโคไทยนะครับเราข้ามสะพานครับไปยังฝั่งคาบสมุทรมาเก๊านะครับไปสู่ย่านเมืองเก่านะครับระหว่างทางนะครับก็จะผ่านหอคอยมาเก๊าหรือว่ามาเก๊าทาวเวอร์นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเป็นบันจี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะแล้วก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องนะครับที่สร้างโดยหลักฮวงจุ้ยนะครับโดยการเก็บกักเงินไว้ข้างในนะครับไม่ให้เงินไหลออกมาด้วยนะฮะและที่ที่ผมจะพาคุณแวะกันนะครับก็คือการไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมกลางน้ำที่มาเก๊าครับเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยแหละครับไปดูกันเลย
และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกลางทะเลนะครับของมาเก๊าเขานะครับเขาบอกว่าใครมาไหว้ขอพรที่นี่นะครับก็จะนำมาซึ่งความร่ำรวยนะครับไปขอพรกันนะครับ ตามมาเลยครับเนี่ยเราต้องข้ามถนนไปก่อนนะฮะ ตอนนี้นะครับก็เราก็ข้ามถนนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาคุณไปชี้เป้านะครับ จุดที่เป็นเลขแปดนะครับในการขอพรนะครับให้ไปรับพลังกันนะครับ ให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับใครมามาเก๊าตามผมมาขอพรที่จุดนี้ได้เลยครับไปตามมาเลยครับนี่จะถึงแล้ว อ๋อ จะเป็นเหมือนรูปดวงตานะฮะ แล้วก็เหมือนเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยท่านมองเราอยู่นะครับ แล้วก็ประทานพรให้กับเรานะครับ เรามาขอพรพร้อมๆกันนะครับ
คุณก็จะได้รับพลังแห่งความโชคดีร่ำรวยนะคะ
โอเค ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นสะพานที่มีฮวงจุ้ยที่ดีมากนะครับ แล้วก็เรามารับพลังกันนะครับ ตรงกลางสะพานเนี่ยจะเป็นรูปเลขแปดนะครับ หรือว่า infinity นะฮะ ก็คือเราอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยเราก็จะโชคดีมั่งคั่งนะครับ ส่วนจุดที่จะขอพรจริงๆเนี่ยก็คือวงกลมสีส้มตรงนู้นเลยนะครับ เวลาเราขอพรเนี่ยให้เราจ้องตาท่านนะครับ เหมือนที่เราไปที่เชกุงเหมียวเนี่ยก็จ้องตาท่านนะครับ แล้วก็ขอพรสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราหวังไว้นะครับ มันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับหลังจากขอพรมาแล้วนะครับ ให้คุณเดินมาที่จุดนี้นะครับ วงกลมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สูดหายใจสุดปอดนะครับสามครั้งครับ เพื่อที่เรารวยแล้วเนี่ยเราต้องมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะมีแรงใช้เงินด้วยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมผมแบบรู้สึกขนลุกเลยอ่ะ คือมันเหมือนมันมีพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนรับพลังจริงๆนะฮะ ใครมาที่มาเก๊าอย่าลืมมาขอพรตรงจุดนี้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมผมแบบรู้สึกขนลุกเลยอ่ะ คือมันเหมือนมันมีพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนรับพลังจริงๆนะฮะ ใครมาที่มาเก๊าอย่าลืมมาขอพรตรงจุดนี้นะครับ อ๋อครับ อันนั้นก็คือโบสถ์เคนยานะครับ โบสถ์ที่เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ดัชเข้ามาบุกนะครับ อ๋อ เป็นจวนผู้ว่า จวนผู้ว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
และตอนนี้นะครับรถบัสเปิดประทุนของเรานะครับก็เดินทางกลับมาที่ฝั่ง Cotai แล้วแหละครับ และพิเศษนะครับสำหรับแฟนรายการ The Bucket List นะครับรับไปเลยครับ Airport Limousine นะครับฟรีฮะส่งสนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองก็ได้นะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทครับเมื่อจองแพ็กเกจบินเที่ยวมาเก๊าเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคู่นะครับผ่าน เค ที ซี World Travel Service หนึ่ง คู่ต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับเพียงแจ้งโค้ด บี แอล มาเก๊า ยี่สิบห้า รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับ
นี่ครับเรามาอยู่ในอาณาจักรของ Galaxy Promenade นะครับซึ่งเป็นห้างเปิดใหม่นะครับในปี สองพันสิบห้า นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามีอยู่ประมาณ เก้า โรงแรมนะครับที่อยู่ในเครือนะฮะก็จะมี Raffles แล้วก็ Ritz Carlton นะครับที่เปิดในปี สองพันสิบห้า แต่อาณาจักรของเขาทั้งหมดเนี่ยเปิดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี ช็อปเยอะแยะมากมายครับมีโรงแรมหรูเยอะแยะมากมายมีช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายและรวมถึงร้านอาหารเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโชว์นะครับที่เขาจะจัดขึ้นนะฮะชั่วโมงละสี่ครั้งนะจะมีโชว์แสงสีเสียงเนี่ยตรงนี้ที่เป็นเป็นที่เราเห็นเนี่ยเป็นคริสตัลทั้งหมดนะครับแล้วก็ในนาทีที่ สิบห้า กับ สี่สิบห้าเนี่ยเขาจะมีโชว์น้ำพุนะครับแล้วก็ในนาทีที่ศูนย์กับ สามสิบเนี่ยก็จะมีโชว์อีกหนึ่งโชว์นะครับก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะมีโชว์ถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็โชว์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับก็ทุกชั่วโมงเราก็สามารถมาดูโชว์กันได้ในบริเวณนี้ด้วยครับเดี๋ยวลองดูก็จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับ สวยงามอลังการมากๆนะครับก็สามารถดูได้นะครับทุกครึ่งชั่วโมงเลยครับกับโชว์นี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกโชว์หนึ่งนะครับในอีกสิบห้านาทีด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับกับที่นี่ Galaxy Promenade ครับ
อีกหนึ่งจุดที่ไม่อยากให้พลาดนะครับก็คือ Grand Resort Deck นะครับถ้าคุณพักในโรงแรมในเครือ Galaxy คุณสามารถเข้าใช้บริการได้ฟรีด้วยครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมพาคุณมายังอาณาจักรของ Galaxy Hotel นะครับซึ่งมีหลายโรงแรมอยู่ตรงนี้เลยนะครับสามโรงแรมแรกที่เปิดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็คือ Galaxy Hotel ตรงนี้นะครับ Banyan Tree แล้วก็ Okura นะครับอยู่ด้านนี้นะฮะส่วนด้านนู้นนะครับด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็น เจ ดับเบิลยู Marriott นะครับแล้วก็ Ritz Carlton อยู่ด้านบนนะครับอันนี้เปิดปี สองพันสิบห้า นะครับก็จะเป็นอาณาจักรของ Galaxy นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถใช้สระว่ายน้ำส่วนกลางก็มีนะครับสระว่ายน้ำส่วนตัวก็มีเหมือนกันนะครับก็สามารถใช้ได้ฟรีเลยนะครับคืออันนี้เป็น complimentary นะครับของคนที่พักที่นี่จริงๆนะครับคือคุณพักสามคืนคุณก็ใช้ที่นี่ฟรีสามคืนเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยก็คือคลื่นยักษ์นะครับคลื่นยักษ์สึนามินี่นะฮะ อ่าก็จะเป็น facility นะครับที่ต้องมาใช้บริการนะครับถ้าพักที่นี่นะฮะถ้าไม่มานี่เสียของแน่นอนนะครับกับที่นี่ครับ Galaxy Hotel ทั้งหมดเลยนะฮะสวยงามมากเลย
ใครที่อยากจะมาชิลแบบนี้นะครับก็สามารถจองกันเข้ามาได้ครับผ่าน เค ที ซี World Travel Service นะครับราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับเอาไปดูรายละเอียดได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยครับ กลับเข้าสู่ The Bucketlist ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่อยู่กันที่ Grand Resort Deck นะครับบน Galaxy Hotel นั่นเองครับ หลังจากที่นั่งชิลไปสักพักนะครับ ทีมงานของ Galaxy นะครับก็ไปซื้อทาร์ตไข่นะครับเจ้าดังมาให้เราชิมกันนะครับ จะอร่อยแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ขึ้นชื่อว่ามาเก๊านะครับ ทาร์ตไข่ก็เป็นอะไรที่ต้องมากินนะฮะ และร้านนี้ก็อยู่ดังมากๆนะครับ แล้วก็อยู่ในโรงแรม Galaxy Hotel ด้วยนะครับ นี่คือ Grand Rosa Portuguese Tart นะครับ ต้นตำรับนะครับ ขนมไข่เนี่ยมันต้องมาจากโปรตุเกสนะฮะ เหมือนสมัยอยุธยาเรานะ ท้าวทองกีบม้าเนี่ยมาจากโปรตุเกสนะครับ นี่โหน่ากินไหม โหมีความไหม้นะฮะ หอมด้วยนะฮะเนี่ย อืม นุ่มละมุน อร่อยมาก อร่อยมาก ต้องมาลองครับ ร้านนี้เลยนะ ใครมาเนี่ย แนะนำเลย เก็บไว้ใน bucket list ได้เลยครับ กับการกินทาร์ตไข่ที่มาเก๊านะ
อีกหนึ่งสิทธิพิเศษนะครับในการจองแพ็กเกจเที่ยวมาเก๊ากับ เค ที ซี World Travel Service นะครับคุณจะได้ Dining Credit นะครับ สองร้อย เอ็ม โอ พี เพื่อใช้แทนเงินสดในร้านอาหารต่างๆ ภายในเครือ Galaxy เลยแหละครับ รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ และผมก็เลือกร้านนี้ครับ เป็นร้านเทปันยากินะครับ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่มื้อเย็นนะฮะสุดพิเศษที่มาเก๊านะครับมื้อวันแรกนะฮะนี่คือเทปันยากิครับร้านนี้มีชื่อว่าโยชิโมรินะฮะเราเห็นตั้งแต่ในลิฟต์แล้วว่าโฆษณาแล้วน่ากินมาก
ใช่
ก็เลยเดินมากินเลยเดินทะลุมากินเลยนะครับ
ใช่ ใช่
วันนี้เราเราเราสั่งไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างบรรยากาศดีมากนะคือการกินเทปันเนี่ยมันต้องนั่งหน้าบาร์แบบเนี้ยนะฮะมันก็จะถึงจะได้
ใช่ได้ feel
feel นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้างนะครับและถ้าใครมาที่มาเก๊าอยากจะจองแพ็กเกจนะครับของ เค ที ซี ก็เขามี Dining Voucher ให้เหมือนกันนะครับ
ใช่สองร้อย
อ่า
เอ็ม โอ พี
ใช่ใช่ก็สามารถมามาใช้ได้
ก็เลือกร้านกันได้ว่าใครอยากกินร้านไหนถ้าไม่พอก็เพิ่มเงินเอา
คือ คือร้านเยอะมากนะฮะ
ใช่
ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่เราเลือกเทปันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามื้อนี้จะอลังการขนาดไหนครับ มาแล้วครับออเดิร์ฟนะครับ ผักย่างครับผักย่าง มีฟักทองนะครับ มีซูกินี่นะครับ มีเห็ดหอมนะครับพริกหวานแล้วก็ข้าวโพดอ่อนของโปรด ตอนนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับโหเชฟของเรานี่คล่องมากนะอันนี้ผมรอไม่ถึงไม่ถึงหกนาทีอ่ะ ไม่ถึงหกนาทีอ่ะได้มาเนี่ยสามอย่างนะครับ อันนี้เป็นหมูนะครับ แล้วก็นี่คือ dipping sauce นะครับ แล้วก็เสิร์ฟกับวาซาบินะครับ อันนี้เกลือทะเลนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ ส่วนนี้นี่เป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะฮะ โหน่ากินมาก ส่วนนี้เป็นปลาคอสนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ หิวแล้ว ไปลุยกันเลย อย่างแรกนะครับ หมูนะฮะ อืม หืม นุ่มมาก อร่อยมาก ซอสก็อร่อยนะฮะ ซอสจะออกคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้นะ แต่ว่าผมไม่รู้เขาทำยังไงอ่ะ อร่อยมากเลย ข้าวผัดนะฮะเขาเมื่อกี้ผัดผัดกันสดๆเลย ผมไม่ถ่ายมาให้ดูแล้ว
อร่อยมาก
อืม มันจะข้าวเม็ดสั้นๆ เหมือนข้าวญี่ปุ่น
อืม
ต่อมาครับกุ้งครับ กุ้งนี่คือปอกเปลือกนะฮะ แล้วก็เอาเส้นออกหมดเลยนะครับ อือหือฟินสุดๆ สดมากครับ สดและเด้งมากกุ้งนะฮะ แล้วต่อมาครับปลาคอสนะครับเขาย่างจนแบบว่าเนื้อเนี่ยมันจะออกกรอบนิดๆนะฮะ แล้วก็ ลงไปจี่ในกระทะนะครับ แต่ตัวของปลาคอสเนี่ยผมชอบ texture ของเนื้อเขาอยู่แล้วนะว่ามันเป็นแบบว่าอร่อยดีนะฮะ อืมเนื้อแน่นมาก
อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในฮะ
เนาะ ชอบที่เขาแบบ ย่างจนกรอบอ่ะ
เนื้อแน่นมาก เดี๋ยวขอ enjoy กันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็สามอย่างนี้หมดนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำ scallop ให้เรานะครับ นะเดี๋ยวไปลุยกันนะครับ ที่โยชิโมริครับ ครับและจานสุดท้ายนะฮะไฮไลท์ของเรามาแล้วครับ scallop จากฮอกไกโด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโยชิโมริยากินิคุนะครับก็เป็นหนึ่งร้านที่อร่อยมากๆครับคือถือว่าเป็นยากินิคุร้านต้นๆเลยนะที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลยนะฮะ แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับโรงแรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโรงแรมโอกุระนะครับที่อยู่ในอาณาจักรของ Galaxy นั่นเองครับตรงนี้สวยมากเลยนะฮะดูการโชว์แสงสีเสียงนะครับแล้วก็ลากันไปตรงนี้เลยครับ คราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนต้องติดตามกันนะครับใน The Bucket List นะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ The Bucket List ในมาเก๊าวันแรกเท่านั้นนะฮะ ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจและน่าค้นหาในมาเก๊านะครับ ติดตามกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าครับ ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แล้วเจอกันครับ The Bucket List ตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณข้ามด่านจากมาเก๊าสู่จีนแผ่นดินใหญ่เมืองจูไห่ครับ มาร่วมย้อนวัยกับสวนสนุกที่ใหญ่มากที่ชื่อว่าฉางหลงครับ ที่นี่นี่เป็นอาณาจักรเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสัตว์นะครับ แล้วก็อควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ รวมถึงเครื่องเล่นสุดมันต่างๆนะครับ ก็ขนมาให้คุณได้เล่นกันแบบไม่รู้จบกันเลยนะฮะ สามารถใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยแหละครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวมาเก๊า บัตรเครดิต เค ที ซี สายการบินแอร์มาเก๊า Galaxy มาเก๊า นีเฮา eSIM และประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี ที่ร่วมทางไปกับเราในทริปนี้ครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะครับ ได้ตามโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขในการตามหา The Bucket List ของคุณ ไปแล้ว สวัสดีครับ